พ่อแม่พี่น้อง วิวทุ่งนา บรรยากาศฝนตกพรำๆ บรรยากาศทุ่งนาหลังบ้านต้อมซ่า โอ้ย ปกติกบเขียดจะร้องระงมเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร นกกินกบกินเขียดน่าจะเยอะ น่าจะกินหมดเนาะ วันนี้ก็จะเป๋นยำหน่อไม้ใส่น้ำปู ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าเมนูอมตะ ลำแต๊ลำว่าบ้านเฮาเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ กิ๋นกับซี่โครง ป้อแม่ปี้น้อง ซี่โครงย่าง แห้งๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เมื่อกี้ก็ไปลุยฝนไปเก็บอันนี้มา ผักนี่มา ใบขิงเมียงบ้านเฮา ป้อแม่ปี้น้อง ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู อุ้ย ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> กราบสวัสดีครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ต้อมซ่าวันนี้มารายงานตั๋วหลังบ้านหลังตงนาเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง มา หากับข้าวกับป๋ามากิ๋นยำหน่อไม้ เมนูยอดฮิต ป้อแม่ปี้น้อง หน้าฝนนี่นะ หน้าฝนนี่มันหน่อไม้หาง่ายเนาะ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นจะไปเซาะมาต้มขาย ป้อแม่ปี้น้อง กบเขียดเริ่มฮ้องแล้ว กับมะแขว้งเผานี่จึงว่าเข้ากั๋นขนาด เหมาะ บรรยากาศหลังบ้านต้อมตึงว่า เย็นสดชื่น ผักเนี่ยป้อแม่ปี้น้อง ขิงเมืองเนี่ย ใบขิงเนี่ย กับแก๋งหน่อไม้ก็คือขนาด พายุเข้าตึงว่ามืดฟ้ามัวดินหมด หอมน้ำปู หน่อไม้ก็หวานๆ ไปเก็บสดๆ ใหม่ๆ ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศต๋อนนี้ก็ฝนตกสอยๆ น้อยๆ ป้อแม่ปี้น้อง ปอได้ป๊อแป๊ะ ป๊อแป๊ะ ป๊อแป๊ะ ผักนี่มีความลื่นๆ มันๆ ตะวันนะ โอ้ มัน หน่อไม้บ้านต้อมนี่จะสดขนาด ป้อแม่ปี้น้อง คนเฒ่าคนแก่เปิ้นไปเก็บมา อย่างเช่นไปเก็บมาวันนี้ แล้วก็บ่าแลงก็ปอกเปลือกแต่งหื้องามๆ แล้วก็ต้ม ป้อแม่ปี้น้อง วันพูกบ่าเจ๊ามาก็เอามาขายเลย ป้อแม่ปี้น้อง สดใหม่ กาดแต่ละกาด ตลาดแต่ละตลาด ไอ้ตลาดบ้านแพก็บ่เหมือนกั๋นเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง บ้านต้อมนี่จะออกมาขายตี 2 ตี 3 เนาะ ประมาณ 6 โมงป๋าย 7 โมงก็วายแล้วนะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่มี 8 9 โมงนะ ตลาดเจ๊าอะ 6 โมงอะ เก็บค่า ฟ้าแจ้งก็เก็บข้าวเก็บของแล้ว 6-7 โมงนี่เหลือบ่กี่ร้านละ จะเตรียมของกั๋นตั้งแต่ต๋อนก๋างคืนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตี 2 ตี 3 ก็ออกจากบ้านกั๋นแล้ว หน่อไม้อ่อน ป้อแม่ปี้น้อง อ่อนหวานขนาด ซี่โครงเนี่ย ตังนอกแห้ง แต่ตังในมีความฉ่ำขนาด ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ เหมาะ ลำเข้าหมดแอปเหมือนเดิม เข้ากั๋นสุดยอด ป้อแม่ปี้น้อง แห้งนอก ฉ่ำตังใน อู้ เหมาะขนาด ถ้าเป๋นหมูสามจั๊นทอด ก็กิ๋นกับข้าวนะ ป้อแม่ปี้น้อง หมูสามจั๊นทอด เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง เมนูน้ำพริกน้ำปู หรือว่ายำหน่อไม้ใส่น้ำปู อะหยังตี้เป๋นน้ำปูเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง เหมาะลำต้องชอบเนาะ คือว่า อู้ย จึงว่า ต้องลองกิ๋นผ่อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เป๋นบางคน ถ้ากิ๋นตั้งแต่ละอ่อนน่ะ จะชอบ จะติดใจ๋ขนาด ป้อแม่ปี้น้อง แต่ถ้าเกิดว่า อย่างเช่น หื้อเปื้อนต้อม หื้อคนกรุงเทพฯ กิ๋นเนี่ยนะ เปิ้นบ่เกยกิ๋นมาตั้งแต่ละอ่อน เปิ้นก็บ่ค่อยจะโอเคเต้าใดเนาะ แต่สำหรับต้อมนี่กิ๋นมาตั้งแต่ละอ่อนนี่ อู้ ป้อแม่ปี้น้อง มักเหมาะ ต๋อนละอ่อนก็เอาบายน้ำปูก็เหมาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ บายข้าว เอาน้ำปูบายข้าว วันนี้ก็บรรยากาศ ป้อแม่ปี้น้อง มืดๆ อึมครึม เพราะว่าพายุเข้าเนาะ ฝนตกติดต่อกั๋นมา 2-3 วันแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง จะมืดๆ ฟ้าจะบ่เปิด เปิดมาก็ตะวันอะหยังก็ส่องลงมาน้อยๆ เนาะ โดนเมฆปิดแล้วก็จะมืดจะอี้ ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศตุ้งนาเงียบๆ โล่งๆ สุดลูกหูลูกต๋าเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศเย็นๆ ชื่นๆ ก็ต๋อนนี้ก็ต๋อนตี้นั่งกิ๋นก็ตกปอยๆ สอยๆ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ต๋อนนี้ก็หยุดแล้วเนาะ หยุดแล้วก็มีกบ มีเขียด มีนก มีหยังมาอาบน้ำอาบหยังต๋ามน้ำเหมียง ต๋ามคันนา ต๋ามอะหยังนะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ นกเอี้ยงนกหยัง ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศสบายๆ เงียบๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มานั่งกิ๋นกับข้าวลำๆ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูกับซี่โครง ซี่โครงหมูย่าง ป้อแม่ปี้น้อง แห้งๆ ตังนอก ฉ่ำตังใน ดูว่า อุ้ย เหมาะ วันนี้ต้อมชอบมะแขว้ง ป้อแม่ปี้น้อง มะเขือพวงเผาเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง เข้ากั๋นขนาด มะเขือพวงเผาต๋อนสดๆ เนี่ยจะออกขมๆ เนาะ แต่บ่ากองเผามา มันจะออกขมๆ หวานๆ ป้อแม่ปี้น้อง เหมาะลำขนาดเนาะ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ลำแต๊ลำว่า อิ่มแต๊อิ่มว่า แล้วก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วบรรยากาศตุ้งไฮ่ตุ้งนา ข้าวก็ขึ้นประมาณเปียงแอวละ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เปียงหน้าขา เปียงแอวละ ก็แหมบ่กี่เดือนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องก็จะได้เห็นข้าวเหลืองๆ ละเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยนะครับเนาะ ช่วงเปลี่ยนฤดูนี่ก็ต้องดูแลเป๋นพิเศษนะครับ ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เงินทองไหลมาเทมา คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ